อกก่อนหมู่ พุ่น เฮ็ดเคียงไม้ไว้ถ้าไล่นก <laughs> เขาอิหยังก็จะมาถอกเร็วถอกง่ายถอกหลายแท้ เขาพันดอตัวนี้ ดอคักดอแน่แท้ งามพร้อมเด้ เอองามคักงามแน่ เขาเจ้าปักธงไล่นกพุ่น ผิวสวยเลย อ๋อ มาถอกเร็วคักเร็วแน่แท้ ว้าเถอะ เขาอิหยังก็มาถอกง่ายถอกได้บ่ เจ้าเฮ็ดสัญลักษณ์ไล่นกไว้ แต่ปานนั้นก็หลายเสียงแตกแซวๆอยู่ เออบ่ได้เลยเดะนี่ นกก็หลายหลาย เจ้าไล่นก ตึกเสียงเขียดน้อยฮ้อง ตรงนี้ ตรงนี้ถอก แล้ว ถอกแล้ว เห็นปะ ถอกก้อนหมู่เลย ถอกก้อนหมู่เลย เจ้าของเพิ่นปักธงไล่นกอยู่ไกลๆเพิ่น บ่ไล่บ่ได้เป็นส่ำนี้ล่ะมันกินดี ส่ำส่ำถอกมาเป็นน้ำนมนี่ล่ะมันมักแรง เจ้าปักธงไว้ ฟังทางนี้เขาใหญ่นี่ฟังทางนี้ เขาใหญ่บ่ทันได้ถอก ตรงนี้เป็นเขาใหญ่ เห็นปะ ทุ่งนาเด่น เขาก็งามๆเขาเจ้าก็ใส่ข้าวพันธุ์เตี้ยล่ะทุกมื้อนี้ มันจั่งค่อย อั่น รถเกี่ยวค่อยเกี่ยวง่าย บรรยากาศทุ่งนายามเย็นจ้าสวยงาม สวยงามฟ้าแหลเอ็นมากคือฝนสิตกอีกนี่ล่ะ ฟ้าแหลเอ็นเอ็นมาพู้นฟ้าแหลไปเบิดแล้ว ตรงนี้หม้องที่เขาเจ้าปักป้ายปักธงไว้นี่คือ คือตรงเขาถอกแล้วเดะนี่ <laughs> เขาเจ้าปักธงไว้ปลิวไสวอยู่พู้น <laughs> ปลิวไสวอยู่พู้น ทางนี้บ่ทันได้ปักธงดอกทางนี้ ทางนี้บ่ได้ปักธงดอกข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่สิบ่ได้ปักธงคือข้าวน้อยดอก คือข้าวดอดอก ข้าวดอจะได้ปักธงเดะ งามคักงามแน่ เจ้าถอกไปแล้ว สวยงามมากจ้า บรรยากาศทุ่งนายามเย็นๆ นกพุ่น ฮ้องอยู่พุ่น นกจอบแต่กินข้าว นกก็หลายเพราะนก ข้าวก็งามงาม ยามแลงแล้วเดะนี่แต่ว่าแดดมื้อนี้มันแดดแจ้งดี ข้าวข้าวงามคักเขาเจ้าก็บ่เอาน้ำออกเดะเพราะว่ามีน้ำก็เกี่ยวได้ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิป